สวัสดีครับผม JRY นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Black Clover Quartet Knights กันอีกแล้วนะครับ ซึ่ง เราก็จะมาต่อในเรื่องที่เรายังค้างไว้อยู่นะครับผม ก็เป็นเนื้อเรื่องในส่วนของยามินะครับ โอเคซึ่งผมเล่นเคลียร์ไปหมดแล้วเหมือนเช่นเคยนะครับ ปุ๊บแล้วปรับเป็น standard ก่อนโอเค แล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับ The Red Moon โอเคกลับมาดูที่ยามินะครับ สร้อย
させねえよ。
เก็บสร้อยจากหลุมศพนะครับ จากการที่ตัวเองกลับไปฝังไว้ในอดีต ก็ขุดไปเอาสร้อยมานะครับยามิเป็นคนที่ฉลาดคนหนึ่งในเรื่องนี้เลยครับ เซนส์ในการใช้เวทมนต์เขาดีมาก
さあ、舞台は整った。
เอาล่ะ
あとは。
ตอนนี้เวทีก็พร้อมแล้ว
カルナ！
คาน่า
また貴様か。
นายอีกแล้วงั้นเหรอ
奴らの誘いには乗らなかったようだな。いいだろう。最後に別れくらい言わせてやる。
อันนี้ผมจะขับแปลตัวเองไม่ได้ฉันให้โอกาสนายเป็นครั้งสุดท้าย ก็ให้คาน่าออกมาพูดนะครับ
ヤミ、
ยามิ
ヤミ、
カルナ！
คาน่า
お願い、私を殺して。
ได้โปรด เธอช่วยฆ่าฉันที ก่อนที่มันจะสายเกินไปช่วยได้โปรดประมาณนี้ <laughs> แปลมั่วแปลผิดแปลถูกหมดเลยครับ
愚かだな。
か。
ช่างโง่จริงๆเลย เอาแล้วพระจันทร์สีแดง เริ่มเฉิดฉายแล้วนะครับ
時は来た。
ได้เวลาแล้ว ซุ่ม พลังเวทมนต์จากทั่วทุกสารทิศ ปัง ได้จู่โจมใส่อาณาจักรโคเวอร์นะครับ
なんだこれは。
นี่มันอะไรกัน
ゴマ地帯のマナを集めているのか。
พลังมานาที่แข็งแกร่งนี่คืออะไร
なんて魔力だ。
ส่งพลังชะมัด พลังเวทอะไรกันเนี่ย
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
さあ、滅びるがいい。
ตอนนี้แหละ พวกโง่ทั้งหลายเอ๋ย
私を裏切った愚か者たちよ。
ไม่มีใครจัดการฉันได้ทั้งนั้น
させねえよ。
<laughs> ฉันไม่ปล่อยให้เธอทำหรอก มาแล้วนะครับยามิ ไปเยี่ยง ย้อนอดีตกลับมาครับ
なんだ。
อะไรแล้วนั่น
術式が相殺された。
เมื่อหมดเวลาถูก
私の首飾りがもう一つだと。
cancel งั้นเหรอ นั่นมันสร้อยของฉัน ปัง error นะครับ error หมด <laughs>
うん。よ、ご無沙汰。
ว่าไงไม่เจอกันนานแล้วนะพวกนาย
こいつのマナは。
มานาผู้ชายคนนี้
あなたは。
ああ、細けい説明は後回しだ。見ろ。
แล้วค่อยคุยเรื่องรายละเอียดกันทีหลังดูนั่น
マナが。
มานานั่น
落ち着いていく。
หายไปแล้ว
ここまでか。残念ながら失敗だな。だが忘れるな。
แต่ฉันยังไม่ลืมสิ่งนี้แน่
我々はクローバー王国を許さない。
พวกเราจะกลับมาที่อาณาจักรโคเวอร์ใหม่
貴様らを滅ぼす、
พวกเราจะทำลายพวกนายซะ
その時まで。
หนีนะครับ <laughs> ประโยคตัวร้ายเหมือนเดิม แล้วทิ้งคาน่าไว้
バカな。
ทิ้งหลอดฟริกไว้ไปไม่ได้
まだだ。まだ、私の復讐は。
การล้างแค้นของฉัน เอาแล้ว แล้วก็แปลงร่างปะ
まだ
พระจันทร์สีแดง
赤い月は消えていない。
ตกแสง อะไรไม่รู้สักอย่าง <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว แตกเป็นหมาแล้ว ซึ่งเราก็ต้องเผด็จศึกนะครับ โอเค
あなたれ、
เฮ้
カルナは何て言ってた？俺に殺してくれって。
คาน่าบอกให้ฆ่าเขาใช่ไหม
できるか？
แล้วนายทำได้หรือเปล่า
できるわけないだろ！
ฉันทำแน่นอนว่าฉันทำไม่ได้
やらなきゃカルナの親父がみんなを殺す。カルナの体を使ってな。カルナはてめえの仲間だろう。そんなひでえことさせていいのか？
เธอเป็นเพื่อนของนาย แล้วก็อะไรไม่รู้
させるわけには
ฉันทำไม่ได้หรอกเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันนะครับ
いかねえな。
<laughs> เอาแล้ว ยามิ
アスタ
แอสตอร์
ー！力を
ช่วยฉันด้วย
貸せ。
ช่วยฉันทำมัน
バカ野郎、言われなくてもみんなそのつもりだ。
อยู่แล้วล่ะ นึกว่าจะไม่ถามซะแล้ว น่าจะประมาณนี้นะครับ แปลผิดแปลถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ มาแล้ว ด่านในตำนาน แต่ต้องเล่นเป็นยามินะครับ กระโดดไปแล้ว เอาละ ต้องบวกกับมัน ซึ่งเปิดไปก็สับหัวก็เลย นี่ไง แล้วก็เบ่งเบ่งเบ่งสับสับ
そんなこと絶対にさせねえ。
สับสับ เราต้องหลบนะครับ
カルナ、
แล้วก็สับอย่างนี้
お前の願い聞いてやる。
สับสับสับ โอ้โห ตีโคตรเบา 80 โอ้ยกระโดดหลบ กระโดดหลบ วิ่งก็ไปสับอย่างนี้ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะมองไม่เห็น เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เบ่งพลังก่อนนะครับขั้นแรก
久しぶりだぜ。全力を出そう。
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วก็สับเลยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหปิวปิว ปิวโอ้โหตีเข้า90เยอะกว่าเดิมหน่อยนึง โอ้ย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  มาสิมาสิมาสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้ยกดผิดเอ้าโอ้โหเอ้ยยังไม่ได้ใช้ห้าไม้ตายเลยดับไปก่อน
黒羽。
จบแล้ว มัวแต่รอนะครับ มัวแต่เสียดายไงลืมเปิดอันติเลย
来いや。
ดูดดูดดูดไว้อย่าให้มันหนี มันก็เหยียบได้อยู่ดี
闇まとい。
นี่ไงสับยามิมาตอยแฮ่ ขยับถอยขยับถอย จบตีมัน ลิงลิงสับสับ
来いや。
มันจะทำอะไรอ่ะมันจะเบ่งพลังเฮ้ยแย่แล้ว
久しぶりだぜ。
โอ้ยหลบ damage ทันพอดีนะครับ
全力を出そう。
ฟัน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  แล้วก็ปิดฉากด้วยโอ้โหไม่ตาย
闇まとい。
ตายยังตายแล้วนะครับ เคลียร์ เฮ้ย จะอีกกี่ด่านยามิก็เอาอยู่ <laughs> มาแล้ว สงสัยช่วงเพิ่มพลังนะครับ ชิ อัสตาล่วง
ああ、もう限界か小僧ども。
มาแล้ว
諦めないのが
มาแล้วมาแล้ว คำพูดเด็ดนะครับ
今ここで限界を超えるんだ。
ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองตอนนี้ นี่ประมาณนี้พอจำแบบเป๊ะๆไม่ได้หรอก <laughs> โอเค มา ช็อตสุดท้าย เราไปลุยกันเลย นี่ เดี๋ยวยามิจะมีแค่8ด่านนะครับเราต้องรอดู หนีมันหนีมันหนี เราต้องคอยหลบก่อนตอนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบไม่พ้น ติดเสาติดเสา
うるせえバカ野郎。
กระโดดมาเลยกระโดดมาเลย
そんなお前から王国を守るのが
ชิปนี่ไง
俺たち魔法騎士団だ。
นี่ไง
一緒にカルナを巻き込みやがって。
ฟันตีนฟันตีนฟันข้างหลังฟันข้างหลังฟันข้างหลัง
許さねえぞクソ親父。
สับ เบ่งพลัง
久しぶりだぜ。全力を出そう。
ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน นี่เหรออยู่นี่เหรอ สับ ไหนไปไหนละอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ต้องรีบล่อมัน ไปยัง เต็มเต็ม เต็มเต็มบอกเลยว่าเต็มเต็ม ดูด Black Hole Black Hole เต็ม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  ฟันรัวๆนะฟันรัวๆ เฮ้ยมันทำอะไรอะชิปนี่ไง สับสับสับมาดิมาดิมาดิ ดูดดูดไว้ดูดไว้ฟันฟันฟันฟรีฟันฟรีแล้วก็สับ มาสิมาสิเอาสิโอ้โอ้โอ้เบ่งพลัง
久しぶりだぜ。全力を出そう。
เปิดอติแล้วสับ สับสับสับ สับไว้นะครับสับไว้นะครับ โอ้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 มันทำอะไรอะ สับอีกทีก่อนแล้วก็ อติ ไปยังเข้าบอกว่านะ เข้าอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ เฮ้ยต้องหลบต้องหลบต้องหลบ ลิงก์นี่ไงกดทันกดทัน ฟัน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  คลิปนี้จะไม่มีอะไรเลยนะครับนอกจาก ทารุณกรรมชัด <laughs> ฟัน แต่มาเป็นตัวร้ายมันสมควรที่ต้องโดนแล้ว ยามิเป็นแบบฟันระยะไกล เข้าไปสับระยะประชิดแตก เคลียร์นะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องต่อกัน ซึ่งในเรื่องนี้เราเคยดูแล้วผมจะขออนุญาต ข้ามไปเลยกันนะครับ มาเราดูนี้กันว่าเราดูไปหรือยัง ตัวนี้น่าจะยังนะครับ มาแล้ว ขาหน้า
よ。
ไง
私、
ฉัน
どうして？
ทำไมถึง
こいつでちょっとな。
ฉันใช้ไอ้นี่
んで悪いんだが、
โทษทีนะ
お前の首飾り渡してもらえるか。
ที่ฉันยืมสร้อยคอของเธอ
そうですね。こんなものない方がいい。
ฉันว่าฉันจะดีกว่านี้ถ้าไม่มีมัน
いや、それは必要なんだよ。
ไม่หรอก เธอต้องการมันเอ๊ะ
え？
お前と一緒にこっちに来た俺が14年前に帰れなくなっちまう。
え？嘘。
เป็นไปไม่ได้
あなた、ヤミなの？
คุณคือยามิงั้นเหรอ
代わりにこっちを持っていけ。
<laughs>
もう魔力が尽きて、
Run Die of Magic
ただの首飾りだが。
อันนี้แปลไม่ได้นะครับ เรียบร้อยพระอาทิตย์ขึ้น โอ้ยฉากคู่รักผัวเมียวะพระเอกนางเอก แต่ไม่ได้นะครับยามิต้องเป็นของ
元の時代に帰りてえんじゃねえのか？
ชาร์ลอตนะครับผม <laughs> ผมลงเรือลำนั้นไปนะครับ
いいのよ。帰っても何もないもの。
ไม่หรอก
そっか。
งั้นเหรอ
じゃあ、
นั้น
私、行くね。
ฉันไปแล้วนะ
ああ。
โอเค
あ。
อะไรล่ะ
なんだ？
ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งนะ
その、いろいろありがとう。
うん？ああ。
โอเคประมาณนี้นะครับ <laughs> คาน่าน่าจะชอบยามิ
うん。
ดูออก
行かねえのか？
ทำไมยังไม่ไปอีกล่ะ
ねえ、ヤミ。
นี่ยามิ
私と
คุณจะ
一緒に
ไปกับ
来てくれない？
ฉันได้หรือเปล่า
やだ。
ไม่ได้
どうしてよ。
ทำไมล่ะ
いや、
ขอโทษทีนะ
年下はちょっと。
ตอนนี้ฉันไม่ได้เด็กแล้ว
いて。
เออ <laughs>
ねえヤミ、
นี่ยามิ
あなた好きな子とかいないの？
あ？
ตอนนี้นายชอบผู้หญิงไหม
なんだよいきなり。
อะไรของเธอน่ะ
その、私とか
อย่างเช่นฉันน่ะ
どう？
いや、年上はちょっと。
โทษทีนะ ฉันยัง ไม่แก่น่ะฉันยังอะไรวะรอฉันแก่กว่านี้ก่อนประมาณนี้นะครับ คาน่าน่าชอบยามิมาได้ตั้งนานแล้วนะ
年上でも年下でもダメとか、
ทูโอทูยัง
どうすればいいのよ、まったかやみ。
<laughs> จะแก่จะเด็กก็ไม่เห็นอันนี้ฉันเลยยามิประมาณนี้นะครับ แม่งเทจัดยามิเนี่ย
ありがとう。
ขอบคุณนะ <laughs>
カルナが生きていることをガキの俺に伝えることはできない。それは
ฉันทำให้คาน่ามีชีวิตอยู่
カルナを助けるために必要なことだったからだ。
นั่นคือหนทางเดียวที่ฉันจะช่วยเธอ
あいつを死なせたと思って建てた墓にあの首飾りを埋めたことも、その後もっと強くなるために修行の旅に戻ったことも、
แล้วก็ออกไปฝึกเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น
バカばっかりだが新しい仲間を見つけたことも、
แล้วเขาก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยเช่นกัน
14年前に味わった苦い思いが
เป็นความทรงจำที่
今日という日につながっている。
ดีจริงนะ 14 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
だから。
งั้นก็
ヤミ団長。
กัปตันยามิหัวหน้ายามิ ฉากจบ แบบเฟี้ยวๆ ส่งคาน่าไปแล้วนะครับ
元気でやれよ。
ก็มีความสุขดีนะ <laughs> นี่เรียบร้อยฉากยามิจบไปที่เรียบร้อยนะครับ ผมจะขอตัดตรงนี้ออกนะครับผมเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ ไป เรียบร้อย จบแล้วนะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องของ ยามินะครับ ที่เหลือมันก็จะเป็น อุ๊ยอะไรอะ อ๋อที่เหลือมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องเสริมนะครับผม โอเคซึ่งเราจะมาต่อกัน part หน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็น part เดียวแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็น part จบของฝั่งยามิพอดี สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม bye.